ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็ กำลังจะเดินทางไป ดูช่างสร้างห้องน้ำ ให้แก่ผู้ยากไร้ ก็กำลังเดินทางออกจากวัด เดี๋ยวก็เดินทางไปดูห้องน้ำกันสร้างห้องน้ำ สร้างห้องสุขา สร้างห้องสุขา สร้างห้องปลดทุกข์ สร้างให้คนอื่น หมดทุกข์ สร้างห้องความสุข เรียกว่าห้องสุขาคือความสุข แก่ผู้ยากไร้ นะเดี๋ยวก็ ไปดู ถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวเราก็ลงไปดูช่างกัน ได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ช่างก็ปฏิบัติหน้าที่ นี่ช่างก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่ โยมลองสรุปเอา เทบนนี้เลยเหรอ
ครับผม
เป็นพื้นปูนแล้ว
มันจะไม่ค่อยชื้นนะครับ
จะได้อาบน้ำได้ แล้วถ้าเป็นไม้ก็ไม่นานปีสองปีก็ผุเลย แตกเสียแล้ว เพราะว่าคงไม่มีวันก็สุด ตรงนี้ก็ไม่ร้อน
เมื่อวานเนี่ยร้อนครับ
เมื่อวานร้อน
เมื่อวานร้อนจัดครับ
เมื่อวานร้อนมาก แต่เมื่อวานร้อนจริงๆวันนี้ก็เย็นไปซะอีก <laughs> เย็นไปจะเย็นไปเลยฝนนะ ฝนจะลงทำท่าตอนนี้ ไม่กี่วันเนี่ยนะ
ขึ้นหลังคาได้ก็ไหวแล้วครับ
ไหว กล้องดูเธอดูกล้องดูกล้องดูกล้อง เวลาก้าวลงไปมันมือจะต่ำค่อยเดินมาเดินดูไปเรื่อยเอายกไป อยู่ที่นี่แหละ
พระอาจารย์ค่ะ อันนี้ไปที่ส่ง
อันนี้ก็ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะเคลียร์